การกินกีวีครั้งแรกของน้องภพ ดูหน้าตากัน ดูหน้าตากัน
อ่ะสวัสดีค่ะ อ่ะทักทายทักทายหน่อย
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ เย่จะกินแล้วจะกินแล้ว
เย็น
เย็นเย็นวันนี้นะ วันนี้เราไปซื้อนี่มา บิงชู บิงชูเนี่ยราคาเซ็ตละ 39 บาทเอง อันนี้ซื้อแถวบ้านนะ มีรสอะไรบ้าง อันนี้ซื้ออะไรมามั่งเนี่ยช็อกโกแลตใช่
ช็อกโกแลต
อันนี้รสช็อกโกแลตค่ะ
แกะ
อันนี้รสชาเขียว อะไรดูท็อปปิ้งเราซิเออชาไทยชาไทย
ชาไทยค่ะ ชา
อันนี้
<laughs> ชา
ไทย
ท็อปปิ้ง
ไทย ท็อปปิ้งของเรานะ ช็อกโกแลตจะมีโอรีโอ มีไอโกโก้คันนะเนาะ
อ่า
เออซีเรียลแล้วก็มัชเมลโล่อ่ะส่วนอันนี้มี
ใช่
ท็อปปิ้งอะไรบ้าง
โอริโอ
รสชาไทยมีโอรีโออ่ะเหมือนกันนี่หว่า
นี่แล้วก็ไอ้นี่
ภูเขาไฟ
เออ
โอตินภูเขาไฟแล้วก็ กีวีเอ้าเดี๋ยวเราจะลองมาแต่งหน้ากันจิ
แล้วก็นม
นมด้วยมีนมข้นเอามีทั้งสองอัน เอานมข้นไว้ราด นี่เวลาเรากลับบ้านนะบิงชูมันจะมาเป็นอย่างนี้เนาะเขาจะแยกมาให้
เป็นอ่ะ
แยกไอตัว
อันนี้นี่เดี๋ยวป๊าได้
น้ำแข็งกับท็อปปิ้ง
เดี๋ยวให้น้อง
นี่เซ็ตละ39เองอะซื้อแถวบ้านนะ ถูกนะคะน้องๆ
นี่นะ
นี่ไปทำเอาธัญญาทำเลย เราจะถ่ายไปพร้อมกันเลยทำเลย
นี่นะ การกินกีวีครั้งแรกของน้องภพ ดูหน้าตากัน ดูหน้าตากัน จะเป็นยังไง
อ่ะ เอาออกมา อู้อันนี้ภูเขาไฟเดี๋ยวโรยหน้า
อ่ะ น้องภพเลย
น้องภพลองชิมกีวีดิ เป็นไงลูก เมื่อกี้ภพบอกว่าอะไรนะ
เป็นไง
หนาว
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 ไม่
เปรี้ยวจนหนาวเลยเหรอลูกเหรอ หนาว อ่ะโอเค เดี๋ยวเราเริ่มแต่งหน้าบิงชูเอาเขามือไปละ
ธัญญาไม่ได้เอาช้อนมา
เออเดี๋ยวธัญญาไปหยิบช้อนมาหน่อย
นี่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาช้อนนี้ก็ได้
มีไหมโอ้เขามีช้อนมาให้โถเขามีให้ครบเลย
เอาช้อนมาให้
ซื้อกลับบ้านมันจะมาแบบนี้นะแบบมาเป็นอย่างเงี้ยให้เราไปแต่งหน้ากันเองเอาโรยๆเอาเลยธัญญาคะใส่เลยค่ะท็อปปิ้งอ่ะแล้วก็ราดนมทีหลังโอ้น้องภพโอ้โห
มีกระดาษทิชชู่ด้วย โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้ว
เป็นไง
เป็นไง เป็นไง โหละเลงเตงเตงเตะเตะเลย อร่อยไหม หวานเย็นหวานเย็นบิงชูมันคล้ายๆน้ำแข็งใสอะไรเนาะแต่มันจะละมุนนุ่มกว่าปะ
ใช่
เออมันก็ไม่เหมือนหรอกเนาะแต่มันก็อาจจะคล้ายๆกัน
ก็กิน
เดี๋ยวตักทีละหน่อยเดี๋ยวลูกตักทีละหน่อย
เดี๋ยวยังไม่ได้โรยหน้าสักทีเลยเนี่ยอันนี้พี่ธัญญาเริ่มลงมาละแต่งเองเลยลูกเดี๋ยวกีวีมันเป็นของตัวนี้เออถูกแล้วถูกแล้ว ของชานม มันได้หมดแหละใส่อะไรก็ได้ปนๆกันหมดเย็นน่ะลูกเย็น
เอาใหม่
โอ้ไม่เอาแหละ เดี๋ยวหนูจะกินเอง
นี่น้องผมนี่ นี่
นี่ตักท็อปปิ้งเลย โบะโบะโบะใส่เข้าไปเอาแต่งหน้าให้มันสวยๆก่อน แต่งหน้าให้มันสวยๆก่อน
นี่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 โอ้โห
นี่น้องภพหยิบอะไรมาโอริโอ น้องภพหยิบโอริโอมา กินได้เลยลูก กินท็อปปิ้งก่อน <laughs> กินเลยลูกหนมหนม หนมโอริโอ ไงป๊าป๊าชิมเป็นไง อย่าลืมราดภูเขาไฟอ้าวไปกินไอ้ตรงที่มันหกอะป๊าป๊า
อืม
อร่อยอร่อย
ได้อยู่ อืม
ไอ้ตัวนี้ นี่พี่ธัญญาใส่ไปแล้วนะกีวีราดไปเลยลูกเอาภูเขาไฟราดไปพอเสร็จแล้วก็ราดนมทีหลังสุดอู้อันนี้คือมัชเมลโล่อู้
อืม อืม
คือน้องภพอะกินท็อปปิ้งเป็นชิ้นๆ <laughs> ใช่ไหมลูกจิ้มก็ได้เอามัชเมลโล่จิ้มก่อนพอจิ้มแล้วก็เอาไปกินไงมันจะได้หวานๆเย็นๆไง โรยไปลูกค่อยๆนะค่อยๆอย่าให้มันหล่น เสียดาย <laughs> เดี๋ยว ภูเขาไฟร่วงไปเสียดาย โอ้นี่เสร็จแล้วเราแต่งหน้าเสร็จแล้วก็ไปทำให้พี่พลกินด้วยใช่ไหมเนี่ย
ใช่พี่พลรออยู่
เดี๋ยวพี่พลก็รอจ้วงอย่างเดียวเลย แหมสบายจริงๆเดี๋ยวเราแต่งหน้าให้เสร็จก่อน <laughs> โรยท็อปปิ้งให้เรียบร้อย พี่พลก็จ้วง อันนี้น้องภพกำลังหยิบท็อปปิ้งนะครับโอ้โหกินมัชเมลโล่ จิ้มได้นะลูกเอาไปจิ้มไอตัวเขาเรียกตัวอะไรนะน้ำแข็งอะ
อืม
เออจิ้มตัวน้ำแข็งได้นะอันนี้ก็คือเราก็ mix ท็อปปิ้งแหละตอนแรกเราสั่งท็อปปิ้งมาแยกกันตอนนี้ก็เราก็ mix กันไปละ นี่ต้องเทแบบป๊าป๊าเห็นไหมเอาจริงๆนะนมก็ต้องเทไม่ต้องสูงมากป๊าป๊าเดี๋ยวหก
อ่ะ
<laughs> แหม เห็นไหมโอ้อันนี้ตกแต่ง
โอเค
ใจเสร็จแล้วอันนี้ป๊าป๊าราดทกทกทกเสร็จแล้ว โอ้โห น้องภพก็กินซีเรียลกินโอริโอ อร่อยไหมเย็นน้องภพบอกเย็น เหมือนไอติมมันแหละน้ำแข็งใสคล้ายๆกัน
แต่แบบ
มันจะละมุนกว่าปะ
แบบ นุ่มกินแล้วเยือกเยือกเลยอ่ะ
คล้ายๆผสมนมมากกว่าหรือยังไงนี่แหละนะมันก็ทำให้เป็นนะบิงชูเนี่ย
แต่ถ้าเกิดน้ำแข็งใส่อะมันจะเป็นเกล็ด
จะออกน้ำแข็งเยอะๆใช่
เขาเรียกว่าเกล็ดหิมะ อืม
เกล็ดหิมะ
นะ
อุ้ยเป็นไงลูกอร่อยไหมตักเลยลูกเอาช้อนตักไปกินตรงพื้น
จะให้
<laughs> โอ้นี่นะคะบิงชู กินเลยลูกกินเลยลูก กินเอากินที่ลูกกินที่ลูก ฮะกินเลยลูกกินเลยลูก
อืม
มันเย็นไปเหรอ
ติด
อ๋อหนูจะอ๋อมันติ
ติดติด
ดของอะไรเยอะ
อืม
หนูจะกินแต่ท็อปปิ้ง เดี๋ยวป๊าป๊าล้างให้ <laughs> อ่ะ ป๊าป๊าล้างไอตัวช็อกโกแลตไปแล้วบูนี่กินมัชเมลโล่เนี่ยเห็นไหมพอแต่งตกแต่งเสร็จแล้วน่ากินมากเละเทะไปแล้ว <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวตอนนี้นะเราก็จะขอตัวไปกินบิงชูกันก่อนนะ เละเทะกันก่อนเนาะ แล้วก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องน้องภพด้วยนะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวน้องภพก็บ๊ายบายขอลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะเดี๋ยวบ๊ายบายเพื่อนๆก่อนแล้วนะเดี๋ยวขอตัวลาไปกินบิงชูก่อนบ๊ายบายบ๊ายบายเพื่อนเร็ว
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเร็วจะได้กินต่อบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายครับเย็นเย็นโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย
งา
โอเค บ๊ายบายครับ ว้าว